โอ้ย แหลกแท้แหลกแท้ <laughs> เอ้ยหอนงงงดีแต่ว่า ส่งกว่าในบักขามครับ ยอดสุดยอด เฮ้ย ไล่น้ำมันมาไหมครับ ถึงบนหวาน พวกน่ะกระแทกอ่ะ <laughs> หวานเจี๊ยบ เสียงโบดังสะใจยี่เลยวะ ส่งหลายเนาะปุ๋ยเนาะ สิบสี่สิบห้าสอบ หลัง ข้างหน้าเจ็ดนะครับ เจ็ด ข้างหลังนี่ห้านะครับผม ไล่มันจะเป็นสามร่องนะครับที่จริงสองร่องนี่เสริม โอ้ยแต่งพร้อมแต่งไล่เบาครับเบียร์เทอร์โบยำครับเทอร์โบยำ อุ้ย ฟูเนาะ นิ่งกิบ ใส่ปุ๋ยสิบแปดสี่หกศูนย์นะครับผม เป็นบำรุงรากนะครับ บำรุงรากอ่อน